สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารากันค่ะ ยินดีด้วย พระเอกดังจ่อวิวาห์รอบสองว่าที่เจ้าสาวสวยโปรไฟล์ปัง คบหาดูใจกันมานานเกือบสองปี ทวีความหวานคลั่งรักเพิ่มขึ้นทุกวัน สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเคลลี่ธนภัทรกับสาวสวยนอกวงการพลอยไพลินภมรมนตรี ก่อนหน้านี้ก็มีภาพที่ทั้งคู่แต่งชุดไทยคล้ายชุดบ่าวสาว เข้าวัดจนถูกลือว่าซุ่มแต่งงานเงียบ แท้จริงเป็นเพียงการไปทำบุญกราบสักการะ สมเด็จพระสังฆราช ส่วนเรื่องแต่งงานเมื่อเดือนสิงหาคม หนุ่มเคลลี่เพิ่งได้ให้สัมภาษณ์ไปว่า มีการพูดคุยเรื่องแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ภายในปีนี้ก็ต้นปีหน้าตอนนี้ก็รอทางผู้ใหญ่มาพูดคุยสู่ขออย่างเป็นทางการ ล่าสุดดูเหมือนว่าข่าวดีใกล้เข้ามาทุกที เพราะเมื่อคืนนี้ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พลอยไพลินได้ชวนเพื่อนๆคนสนิทมารวมตัวปาร์ตี้สละโสดกันสนุกสนาน คาดว่ามีการสวมแหวนตีตราจองกันแล้ว นับถอยหลังใกล้เข้าประตูวิวาห์เข้ามาทุกทีแล้ว ทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวด้วยนะคะ